สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าว ใครผิดก็หนีสิคะ แต่ถ้าไม่ผิดนิ่งไว้จะหนีทำไม เจ้าหน้าที่กรมการปกครองนำกำลังเข้าทลายบ่อนในซอยพหลโยธิน 52 สะพานใหม่ นักพนันเนี่ยเมื่อเจอเจ้าหน้าที่โอ้โหลนลานวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง เพราะต้องมีการวางกำลังดักรวบจับกันวุ่นวายเลยค่ะ แต่ต่อให้วุ่นวายแค่ไหน คนจะเสียงดังแค่ไหนก็ไม่ทำให้หมาเฝ้าบ่อนตกใจได้ ดูค่ะ น้องยังนอนนิ่ง อยู่เฝ้าหน้าบ่อนเหมือนเดิมแถมไม่ขยับไปไหนด้วยนะคะ ต่อกันที่เรื่องวุ่นๆของเจ้าของร้านข้าวแกง ตอนเช้าเนี่ยก่อนเปิดร้านก็ต้องมาไหว้ศาลพระภูมิแต่วันนี้พอกำลังจะไหว้ปรากฏว่าตุ๊กตาตายายตุ๊กตานางรำแล้วก็ช้างรวมทั้งฐานต้นเงินต้นทองหายหมดไม่มีเหลือ เหลือเอาไว้แต่ศาลพระภูมิอย่างเดียว พี่เจ้าของร้านก็เลยงงว่าใครมาขโมยไป
มีอะไรหายไปบ้างครับพี่
มีปู่ย่าตายาย
อืม
นางรำแล้วก็ช้าง
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
คนร้ายนี่เขาเป็นอะไรนี่ไหมเหรอ
โรคจิตหรือเปล่าพี่
Okay. Yeah.
สะเก็ดข่าวส่งท้ายไปชมการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะเมื่องูเนี่ยเลื้อยเข้ามาที่รถของคุณครู นักเรียนต้องบอกว่าเปิดเพลงในรถให้เสียงดังๆ งูไม่ชอบเสียงดัง เดี๋ยวมันก็ออกมาเอง ครูก็เลยลองเปิดเพลงเรียบร้อยค่ะ ว่าแต่งูจะออกมาไหมแต่ที่แน่ๆเนี่ยงานนี้มีคนสนุกเต้นสนุกจนลืมเรื่องงูกันไปเลยค่ะ
Wow.
สนุกจนลืมงูไปแล้วนะคะ แต่เรื่องนี้ลืมไม่ได้นะคะ คัดแยกขยะก่อนทิ้ง เริ่มต้นที่ตัวเรา คนปรับโลกเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนค่ะ และพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ เต้นสิคะรออะไร
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ